สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะจากแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับผมนะก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะที่ผมจะมาอัปเดตว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับยังสามารถที่จะสร้างรายได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ถอนเงินมาเงินเข้ามาปกตินะครับเงินเข้ามาภายใน หนึ่ง นาทีด้วยกันนับถอนมาเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีเงินเข้ามา สิบแปดนาฬิกาหกนาทีของวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครสนใจในส่วนของแอปนี้นะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับแล้วก็มาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมนะแอปนี้นะครับก็เป็นแอปหนึ่งนะที่ผมเล่นมาค่อนข้างที่จะนานแล้วทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้ก็เลยลองอัปเดตว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ยังสามารถที่จะถอนเงินได้อีกหรือเปล่านะปรากฏว่าถอนไปภายในหนึ่งนาทีเงินก็เข้ามาปกตินะครับแต่ว่ามีสิ่งอัปเดตอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าตอนนี้นะการหาเหรียญของแอปนี้คือมันจะยากแล้วทุกคนนะเมื่อก่อนก็คือว่าการหาคะแนนคือจะได้คะแนนมาเยอะมากเนาะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยการหาคะแนนก็คือจะได้น้อยมากทุกคนนะครับผมตรงนี้เนาะก็หลายๆคนนะก็เริ่มถอดใจคือลบแอปแล้วก็ไปหาแอปอื่นเล่นแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะก็นับในส่วนของแอปนี้นะครับผมนะมีชื่อว่านะแอป Go Daily นะครับผมตรงนี้เนาะก็สามารถทำเงินได้อยู่ที่ สองร้อย บาทจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับแอป Go Daily นะครับตอนนี้ปัจจุบันมียอดดาวน์โหลดอยู่ด้วยกัน สิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับแล้วก็อายุ สาม ปีขึ้นไปแล้วก็มีรีวิวอยู่ด้วยกันนะ สี่จุดสาม ดาวเต็ม ห้า ดาวนะครับมีคนรีวิวอยู่ทั้งสิ้นอยู่ที่ แปดหมื่น รีวิวนะครับตรงนี้เนาะก็ตามนี้เลยนะใครที่ จะอ่านรีวิวก็มาอ่านได้นะครับก็มาอ่านทั้งหมดได้ตรงนี้นะก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะดูรีวิวทั้งหมดนะก็มาอ่านรีวิวกันก่อนได้เลยทุกคนนะอันนี้นะผมรีวิวนะตามที่ผมได้ลองถอนเงินนะครับอ่าก็คือเป็นการอัปเดตว่ายังสามารถถอนได้อีกหรือเปล่านะก็ยังปรากฏว่าสามารถถอนได้อีกเหมือนเดิมเนาะอันนี้ทุกคนนะวันที่อ่าสองนะเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะครับเงินเข้ามานะครับวันที่สองนะเงินเข้ามาเวลา สิบแปดนาฬิกาหกนาทีด้วยกันตรงนี้นะครับก็ถือว่าใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีก็เงินเข้ามาแล้วนั่นเองนะในส่วนของแอปนี้นะก็คือเป็นการอัปเดตปัจจุบันของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนี่เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครมีแอปนี้อยู่นะแล้วก็มีคะแนนที่ใกล้ถอนเงินแล้วก็สะสมแล้วก็ลองกดถอนเงินดูนะตอนนี้ก็ผมนะมียอดเงินคงเหลืออยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับก็จะสะสมต่อไปนะวิธีการที่เราจะหา เงินของแอปนี้ก็คือเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าว แล้วก็เมื่อก่อนนะก็คือมีการดูวิดีโอจาก YouTube ด้วยปัจจุบันคือถูกเอาออกแล้วฟังก์ชันของการดูวิดีโอจาก YouTube นะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับการหาเงินด้วยการทำภารกิจนะก็จะมีภารกิจของการเช็คอินนะภารกิจของการดูวิดีโอนะก็คือภารกิจของการอ่านข่าวนะแล้วก็ภารกิจของการแชร์ แล้วก็ภารกิจของการแนะนำเพื่อนนะแล้วก็ภารกิจของการหมุนวงล้อนำโชคนะอันนี้คือเป็นช่องทางที่เราจะหาเหรียญกันนะครับโอเคนะมาดูในส่วนภารกิจแรกเลยก็คือภารกิจของการเช็คอินนะครับนี่ทุกคนนะวันนี้ผมทำการล็อกอินแล้วได้มาอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญด้วยกันนะ แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้เรามาเช็คอินต่อจะได้อยู่ที่แปดร้อยเหรียญมะรืนนี้ถ้าเช็คอินต่อจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญเนาะเราจะได้ตามข้างล่างนี้ก็ต่อเมื่อเราทำการเช็คอินทุกวันติดต่อกันนะครับผมนะ ส่วนภารกิจรายวันก็จะมีภารกิจของการดูวิดีโอนะสามวิดีโอด้วยกันจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น เหรียญนะครับแล้วก็ภารกิจของการอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนนะหนึ่งครั้งจะได้อยู่ที่ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญแล้วก็ภารกิจของการอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนสามครั้งจะได้อยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญแล้วก็ภารกิจของการอ่านบทความปกติ หนึ่งครั้งจะได้อยู่ที่ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญแล้วก็ภารกิจของการอ่านบทความสามบทความก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย เหรียญด้วยกันภารกิจของการอ่านบทความหกบทความจะได้อยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย เหรียญด้วยกันภารกิจของการอ่านบทความสิบบทความจะได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญด้วยกันแล้วก็แชร์ไปยัง ไลน์ นะก็จะได้ประมาณ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับมาดูภารกิจแรกก็คือภารกิจของการดูวิดีโอนะเราก็กดตรงนี้เลยนะครับนี่เนาะกดตรงนี้ไปจะมีวิดีโอเด้งเข้ามานะครับหนึ่งวิดีโอเราก็ดูวิดีโอให้จบนะครับหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับแล้วก็ภารกิจของการอ่านข่าวก็คือมาที่เมนูของการอ่านข่าวเนาะเลือกข่าวที่เราสนใจมีในส่วนของหัวข้อด้วยตรงนี้นะหัวข้อบันเทิงสังคมกีฬานะครับแล้วก็ดวงอาหารเศรษฐกิจนะครับยานยนต์ต่างประเทศดิจิทัลเกมนะครับสุขภาพไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวการศึกษาการเมืองฟุตบอลนะเราก็ ดูเลยว่าเราสนใจข่าวไหนสมมติว่าท่องเที่ยวนะกดที่ท่องเที่ยวไปเนาะส่วนใหญ่ตอนนี้มีคนท่องเที่ยวเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะผมนั่นก็คือเป็นช่วงต้นปีแล้วก็ปีใหม่เนาะน่าจะมีคนท่องเที่ยวเยอะก็มาอ่านข่าวพวกนี้ได้เนาะ อย่างเช่นผมอ่านข่าวถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงานะกดอ่านไปจะมีตัวจับเวลาที่อยู่ตรงนี้ทุกคนนี่เนาะ ตัวจับเวลาตรงนี้นะครับมันก็จับเวลาไปแบบนี้เลยทุกคนนะแล้วก็อ่านไปแล้วก็จะเป็นถ้ามันเปลี่ยนเป็นไอคอนของขวัญนะให้เรากดที่ไอคอนของขวัญได้เลยนะครับนี่ทุกคนนะได้มาอยู่ที่ สี่ร้อย สี่สิบเก้า คะแนนด้วยกันนะครับ กดกากบาทปิดไปนะ แล้วก็อ่านต่อไปได้เลยนะครับ มันก็จะเริ่มจับเวลาต่อ แต่ว่าการจับเวลานะครับ ถ้าเราอ่านเยอะๆนะครับ จะเริ่มจับเวลาช้าลงเนาะ ก็คือประมาณว่านะ ก็คือการจับเวลาจะเริ่มวิ่งช้าลงนะ จากเดิมที่เราอ่านครั้งแรกนั้นคือโอ้โห มันจับเวลาไวมากเนาะ แต่ว่าพอเรานะครับอ่านไปต่อไปก็คือมันจะเริ่มช้าลงช้าลงเรื่อยๆทุกคนนะ ก็ปกติของทางเขานั่นเองนะครับผมนะ อ่าอย่างเช่นผมอ่านนี้นะครับโอ้โห อันนี้มันจะวิ่งเร็วกว่านะ นี่ทุกคนเห็นไหมก็นับเดี๋ยวเราค่อยมากดรับต่อ อ่าเดี๋ยวผมกดรับปั๊บเลยนะ ตอนนี้เราอ่านข่าวไปแล้วสองข่าวด้วยกันนะ เดี๋ยวผมจะอ่านข่าวอีกข่าวหนึ่งนะเป็นข่าวที่สามจะได้ทำภารกิจการอ่านข่าวหนึ่งข่าว แล้วก็การอ่านข่าวสามข่าวด้วยกันนะครับผมนะ กดอันนี้ต่อนะครับ อ่าจะสังเกตว่าครั้งนี้นะมันก็จะเริ่มวิ่งช้าลงนะ ถ้าที่เราดูนะเมื่อกี้คือแป๊บเดียวเองนะครับ มันจะวิ่งเร็วมากเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับผมในส่วนของการอ่านข่าวครั้งนี้นั่นเองนะครับ เราก็อ่านข่าวไทยใครที่เป็นสายอ่านข่าวแล้วเขาก็จะไม่ซีเรียสที่ตัวจับเวลา แต่ถ้าใครที่เป็นสายหาเงินชัวร์ๆไม่ได้ต้องการที่อ่านข่าวฉีกแล้วก็เขาก็จะซีเรียสหน่อยก็คือว่าเออทำไมมันวิ่งช้าลงนะทำไมเมื่อกี้เออมันวิ่งเร็วขึ้นอ่ามันก็จะเริ่มคิดนั่นแหละทุกคนนะโอเคนะกดเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วแล้วก็ทำภารกิจครบแล้วอยู่ด้วยกันเนาะสามครั้งด้วยกันนะ ก็ไปที่คำว่าภารกิจเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่นะ มันก็บอกว่าเราก็ทำภารกิจแล้วให้เรากดรับเลยนะ กดรับเลยเนาะ ถ้าเรากดรับไปปั๊บเลยนะ มันก็จะสุ่มมา อ่าได้มาประมาณนี้แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะเราก็กดกากบาทปิดไปตรงนี้นะเราก็รับเหรียญประมาณ ห้าพัน กว่าเหรียญด้วยกันเมื่อกี้เนาะต่อมาก็คือเป็นภารกิจของการเชิญเพื่อนนะเราก็กดตรงนี้เลยนะแล้วก็ไปเชิญเพื่อนได้เลยตรงนี้นะครับส่วนภารกิจของการหมุนวงล้อหรือกดสปินนะครับก็สามารถหมุนได้รอบละห้าครั้งด้วยกันนะครับก็จะมีเหรียญรางวัลแล้วก็มี iPhone แต่ว่า iPhone ก็คือว่าจะไม่ได้รับเนาะเป็นตัวล่อของรางวัลใหญ่เช่นนั้นแค่นั้นเองนะครับผมนะอันนี้ผมกดมาได้มาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด คะแนนก็กดรับต่อนะแล้วก็กดหมุนต่อนะแล้วก็ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหมุนได้ครบสามครั้งนะเราสามารถเปิดหีบสมบัติได้ทุกคน อันนี้ก็รับคะแนนสองเท่านะครับอ่ะกดต่อไปเลยเนาะเป็นการหมุนครั้งที่สามนะครับทุกคนนะ ครั้งนี้ได้เป็นกล่องขวัญเนาะถ้าใครเป็นกล่องของขวัญนะครับไม่ต้องกดอะไรนะครับผมนะ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของครั้งที่สี่นะครับ ได้เป็นเหรียญมาอยู่ที่ สองพันหกสิบสี่ เหรียญด้วยกันนะครับผมนะแล้วก็ตามที่ผมบอกนะเราหมุนไปจนครบสามครั้งแล้วก็มากดหีบสมบัติข้างล่างนี้ได้นะครับอ่าได้มาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยได้มาอยู่ที่ หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ ตรงนี้เนาะก็ตามนี้เลยทุกคนนะ ต่อมาก็ไม่มีแล้วทุกคนนะแค่นี้เองนะครับผมนะก็ในส่วนการหาเงินจากแอปพลิเคชัน go daily นะตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะถอนเงินได้เหมือนเดิมนะปี สองพันยี่สิบสี่ นะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากลองใช้งานนะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดได้ลิงก์การดาวน์โหลดผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ